เราภาวนาให้ใจของเรามีที่ตั้งที่สบาย เรากำหนดลมหายใจเข้าออกให้นึกเหมือนกับว่าลมเข้าออกได้ทุกขุมขน เรานั่งอยู่ตรงกลาง ลมเข้ามาทุกทิศทุกทางออกก็ทุกทิศทุกทางเราก็อยู่ตรงกลางตรงนี้แหละ ด้วยความเบิกบานด้วยความสบาย นี่เป็นตัวบุญ เรามาว่าต้องการบุญต้องให้บุญของเราครบ บุญที่ได้จากทานก็บุญส่วนหนึ่งที่ได้จากการรักษาศีลก็อีกส่วนหนึ่ง สูงขึ้นมา ใหญ่ขึ้นมา ที่ใหญ่ที่สุดก็บุญที่ได้จากการภาวนา เพราะบุญนี้เป็นอาการของใจโดยตรงเพียงแต่การให้ทานรักษาศีลเป็นกิริยาภายนอก ต้องอบรมจิตใจของเราด้วย มันจะได้เข้าถึงใจ ใครถามว่าเราทำบุญที่ไหนก็ทำบุญที่ใจเรานี่แหละ คือกิริยานั้นเราก็ทำที่วัดนั่นวัดนี่แต่ตัวบุญจริงๆก็ต้องเก็บไว้ในใจถ้าใจของเรารั่วออกไปทางตาหูจมูกลิ้นกาย เหมือนเราเก็บของในกระเป๋าแต่กระเป๋ามันรั่ว พอเปิดดูอ้าวของนั้นมันหายไป เช่นเราเก็บสตางค์ไว้สตางค์นั้นมันดีฮะมันสตางค์ที่ ใช้ได้อยู่แต่ถ้ามันรั่วออกไปมันก็ใช้ไม่ได้แล้ว นี่บุญของเราก็เช่นเดียวกันมันบุญจริงๆแต่ถ้าเก็บไม่ดีมันก็รั่วออกไป ไม่ได้เหลือไม่เท่าที่ควร เพราะฉะนั้นก็พยายามทำจิตใจของเราเป็นที่เก็บบุญไว้ ให้เป็นใจที่มั่นคงขึ้นมาใจที่ไว้ใจตัวเองขึ้นมา บุญของเราจะได้ครบ และเก็บไว้ได้นาน